เนี่ยนัำเต่าลาย หาดูยากเลย ประเทศไทยก็มีไม่กี่ต้นหรอก เนี่ย ต้นนัำเต่าลาย น้ำเต้าก็จะลาย ดูที่เขาจะออกมาทีสวย ก็ไม่มีนะ มีแต่อย่างเขียว ตอนนี้ทำต้นไม้อยู่ ตอนนี้ทำต้นไม้ บ้านนี้เขาทำต้นไม้อยู่นะ ตัวนี้หายากในประเทศไทยก็มีไม่กี่ต้นหรอก หายากตัวนี้ จะลายเขาลายออกมาเองนี่เห็นไหม ลายออกมา